การเลี้ยงไก่ไข่ ถือว่าเป็นอาชีพที่มีคนสนใจหลายในปัจจุบัน เนื่องจาก ไก่ไข่เลี้ยงบ่ยาก ใช้พื้นที่น้อย มีความสะดวกในการให้อาหาร วัคซีนและยารักษาโรคก็หาได้ง่าย ไปซื้อตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปก็ได้ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพันธุ์ไก่ จากพันธุ์แท้เป็นไก่ผสมที่ให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์แท้ จึงทำให้การเลี้ยงไก่ไข่ในประเทศไทย เลี้ยงง่าย แข็งแรง ทนทานต่อโรคระบาด สามารถผลิตไข่เพื่อกินเองในครอบครัว และขายในตลาดก็ง่าย ราคาดี สำหรับผมได้นำไก่ไข่มาเลี้ยงเพื่อการศึกษาทดลองเลี้ยง เป็นไก่สาวพร้อมไข่ ซึ่งเป็นวิธีที่คนนิยมเลี้ยงไก่ไข่เป็นอาชีพ หรือเพื่อการค้าขายกันหลาย เนื่องจากบ่ต้องเสียเวลาเลี้ยงดูไก่เล็กหรือไก่รุ่น นอกจากนี้โรงเรือนก็สร้างไว้เฉพาะกับไก่ไข่เท่านั้น แต่การเลี้ยงไก่วิธีนี้ต้องลงทุนสูง ผู้เลี้ยงต้องรู้จักฟาร์มที่ผลิตไก่สาวเป็นอย่างดี ต้องสอบถามถึงประวัติของฝูงไก่สาวที่นำมาเลี้ยงเสมอ เพราะช่วงที่ไก่ยังเป็นลูกไก่และไก่รุ่น คนเลี้ยงบ่สามารถรู้ประวัติของฝูงไก่สาวที่จะนำมาเลี้ยงได้เลย การเลี้ยงดูแลไก่สาว ซึ่งเขาจะมีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ สัปดาห์ หรือ สี่ถึงห้า เดือน ต้องควบคุมปริมาณอาหาร และน้ำหนักโตไก่ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของไก่ไข่แต่ละสายพันธุ์ บ่ควรให้กินอาหารแบบเต็มที่ เพราะไก่มักจะเกิด กินเกินความต้องการ เฮ็ดให้อ้วน มีน้ำหนักโตมากเกินไป ไก่ไข่ที่ให้ไข่เร็ว จะบ่ทนและสิ้นเปลืองค่าอาหาร มันสิบ่คุ้มในการลงทุน การควบคุมอาหารไก่ไข่ของผมจะจำกัดปริมาณอาหารในแต่ละวัน อาหารประกอบด้วย หัวอาหาร ข้าวเปลือก พืชผัก ใบผงชูรส ใบกระถิน และเศษอาหารที่เหลือจากร้านของผม และผมจะปล่อยให้หากินตามธรรมชาติ พอไก่สาวอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ สัปดาห์ หรือ สี่เดือนครึ่งถึงห้าเดือน ควรมีการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะไก่กำลังจะเริ่มออกไข่ ให้ผลผลิต ซึ่งในการเลี้ยงตั้งแต่แรกถึง ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ถึงอายุ ยี่สิบ สัปดาห์นี่ หลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ไก่ก็เริ่มทยอยไข่ ให้ไข่เรื่อยๆ จนครบ สุโต ก็จะให้ผลผลิตอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างผมเลี้ยงอยู่ที่สิบตัว ก็สิให้ไข่บางมื้อก็แปดฟอง เก้าฟอง สิบฟองบ้าง จะบ่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ซุมื้อ การเลี้ยงไก่ไข่ช่วงที่ให้ผลผลิต อายุจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง สัปดาห์ หรือ ห้าถึงสิบเจ็ด เดือน ซึ่งก็เลี้ยงอยู่ประมาณ หนึ่งปีครึ่ง ถ้าการเลี้ยงดูแลอย่างถูกต้อง ไก่ก็จะเริ่มให้ไข่อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ เมื่อสังเกตเห็นไก่ไข่เริ่มไข่ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของฝูงเนาะ ควรให้อาหารที่มีโปรตีนเด้อครับ ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และอาหารต้องมีความเพียงพอกับความต้องการและการให้ผลผลิตของไก่ไข่ ไก่ระยะนี้ต้องการแคลเซียมมาก ก็สิอยู่ประมาณ สี่จุดหก กรัมต่อตัว ความต้องการแคลเซียมนี่จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การออกไข่เป็นสำคัญ ถ้าเปอร์เซ็นต์การไข่สูงความต้องการแคลเซียมก็สิสูงตาม ถ้าเปอร์เซ็นต์การให้ไข่ต่ำความต้องการแคลเซียมก็สิต่ำตามเช่นกัน ไก่ไข่จะให้ผลผลิตสูงสุดในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สัปดาห์ หรืออายุอยู่ หกถึงเจ็ด เดือน และจะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆ การเลี้ยงไก่ไข่นั้นควรสิมีการจดบันทึกจำนวนไข่ต่อมื้อ เพื่อคิดเปอร์เซ็นต์การให้ไข่ เพราะว่าการให้ผลผลิตโดยทั่วไปของไก่ไข่ เมื่อเริ่มออกไข่นับออกไปประมาณอายุ ห้าสิบสองถึงหกสิบ สัปดาห์ หรือ หนึ่งถึงหนึ่ง ปีครึ่ง ก็สิปลดไก่ออก เนื่องจากไก่ให้ผลผลิตบ่คุ้มทุน คือว่าให้ผลผลิตต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝูงนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมของการให้ผลผลิตของไข่ไก่ และคุณภาพของไข่ไก่ในแต่ละช่วงของการให้ไข่ ของการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มออกไข่ไปถึงการปลดไก่ออก การปลดก็จะขายต่อให้ร้านเชือดไก่นำไปขายให้ผู้บริโภค ซื้อไปประกอบอาหารอีกเทื่อนึง หลังจากไก่เริ่มไข่แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่น ความถี่ในการให้ผลผลิตไข่ ขนาดไข่ ขนาดโตไก่ และประสิทธิภาพในการให้ผลผลิต ในการให้ไข่ของแม่ไก่ในรอบหนึ่งปีก็สิแบ่งเป็นสามระยะคือ ระยะที่หนึ่งนี่เป็นระยะที่ไก่ให้ไข่สูงสุด ความถี่การให้ไข่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากฝูงไก่เริ่มไข่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งผลผลิตไข่เพิ่มขึ้นสูงสุดเมื่อไก่ออกไข่ไปได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ในระยะนี้ไก่ก็มีความเจริญเติบโตและขนาดของไข่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจเปลี่ยนไปตามสภาพการจัดการของเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง การไข่ในระยะนี้สิ้นสุดเมื่อไก่อายุได้ประมาณสิบเดือนครึ่ง หรือนับจากไก่เริ่มออกไข่ออกไปได้ประมาณ ห้าเดือนครับ และก็มาเบิ่งระยะที่สองกันครับผม เริ่มตั้งแต่ไก่ไข่ออกได้ห้าเดือน ไปจนถึงไข่ได้สิบเดือน หรือเมื่อไก่ได้อายุ สิบห้าเดือนครึ่ง หรือหนึ่งปีครึ่ง เป็นระยะที่ ไข่ไก่ก็มีขนาดไข่บ่ใหญ่อีกแล้ว และไก่หยุดการเจริญเติบโต แต่อาจมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นบ้าง จากการสะสมของไขมัน ไก่กินหลายจะอ้วน ถือว่าเป็นระยะที่ผลผลิตเริ่มลดลง และก็ระยะที่สามครับก็เป็นระยะสุดท้ายของการให้ ไข่ ก่อนที่จะหยุดไข่ ระยะนี้เริ่มตั้งแต่ไก่ออกไข่ได้สิบเดือน จนกระทั่งไก่พัดขนครับ ขนสิเริ่มร่นเด้อครับผม ระยะนี้ใช้เวลาประมาณสองเดือน การให้ผลผลิตลดลงจนกระทั่งไก่หยุดไข่เพื่อพัดขนครับ ขนจะร่นแล้วก็สิเปลี่ยนขนใหม่ครับผม แต่ขนาดของไข่บ่ได้ลดลง หลังจากพัดขนแล้วแม่ไก่จะเริ่มให้ไข่อีกรอบ การให้ไข่ของแม่ไก่ในรอบที่สองหรือปีที่สองและกับปีถัดๆไปเนี่ย จะคือกันกับ ในรอบปีแรก เด้อครับผม แต่ผลผลิตไข่จะต่ำกว่ารอบแรก หรือปีแรก ระยะเวลาในในการให้ไข่นี่ก็สั้นสั้นลงกว่ารอบปีแรกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไข่ที่ได้ในรอบปีที่สองนี่จะมีขนาดใหญ่กว่าปีแรก แต่เปลือกบางกว่าครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่อแล้วครับว่าคนไทยนี่เก่งเรื่องการเกษตร โดยสายเลือด ที่มีการถ่ายทอดมาแต่โบราณ ปรับปรุงพัฒนาจนการผลิตการเกษตรอีหยังก็ง่าย แม้แต่มดแดงก็เลี้ยงไว้กินเองได้ อาหารการกินก็บ่อึดบ่อยาก ข้าวก็มีอยู่มีกิน เหลือจั่งขาย กินอยู่อย่างประหยัด เดินตามสายกลางของพระพุทธเจ้า อยู่ใต้ร่มเงาพระธรรมของพระองค์ทรงสอนสั่งมา การเลี้ยงไก่ไข่ของผมซึ่งเป็นไก่ไข่ชุดเดียวกันที่ผมนำมาเลี้ยงและ ถ่ายทอดองค์ความรู้ในคลิปแรก ชื่อเรื่องว่าการเลี้ยงไข่ ไก่สิบตัวคืนทุนภายในสองเดือน เป็นการเลี้ยงแบบง่ายๆ ปล่อยหากินตามธรรมชาติ ให้ธรรมชาติซอยเลี้ยง เขาจะหากินแบบอิสระ หาอยู่หากินเองได้ จะซอยลดต้นทุนหัวอาหาร และเขาแทบจะบ่สนใจหัวอาหารเลย ไก่ไข่อารมณ์ดีบ่เครียด แข็งแรง ออกไข่ดี ให้ผลผลิตสูง การเลี้ยงแบบนี้จะซอยยืดอายุการออกไข่ออกไป ได้อีก คือกับเฮาเลี้ยงไก่บ้านนี่ล่ะครับ แต่การเลี้ยงแบบนี้ก็มีปัญหาอยู่คือกัน คือต้องสังเกตว่าไก่ไข่ของเฮาไปไข่หม่องใด เพราะว่าบางตัวก็ไข่อยู่ห้างที่จัดไว้ในคอก บางตัวก็ไปอยู่หม่องอื่น บ่ไข่หม่องเดียวกันเลย เฮาอาจจะหาไข่บ่เจอเลย ก็เก็บไข่บ่เบิด ก็เป็นไปได้ ข้อควรระวังการเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ คือว่าไก่ไข่อาจจะถูกสุนัขกัดตาย และไข่ที่เขาไปวางไข่ไว้ อาจจะถูกกาหรือนกหนูสัตว์อื่นเอาไปกินครับ และผมก็ขอฝากผลงานและก็จะนำเสนอข้อมูลการเกษตร จากผมศึกษาและนำไปปฏิบัติ จนตอบโจทย์ได้ว่าเฮ็ดแล้วคุ้มทุน มีระยะเวลาคืนทุน เร็ว และก็จะไปแสวงหาข้อมูลจากเกษตรกรที่เขาประสบผลสำเร็จแล้วมานำเสนอเช่นกัน และผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ